ครบ1 ปีแล้วค่ะ วันนี้จะพามาดูว่าต้นปาล์มที่เราได้ลงปลูกไว้1 ปีจะเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าได้แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ตอนนี้งบที่ตั้งไว้เกลี้ยงกริบเลยตัดสินใจว่าจะต้องทำกันเองบ้าง วันนี้วางแผนกับป๊าป๊าไว้ว่าเราจะเป็นคนตัดหญ้าเอง ส่วนป๊าป๊าจะไปฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ก่อน เพื่อยับยั้งไม่ให้หญ้าขึ้นเร็ว นี่เป็นการตัดหญ้าที่ใช้เครื่องใหญ่ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับตัดที่นี่ เพราะปกติใช้เครื่องตัวเล็ก
ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วง
ดูจากผ้ากันเปื้อนแล้วรู้เลยว่าผ่านศึกมาเยอะ <laughs> หลังจากแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วก็จัดเลยค่ะ ลองเทสเครื่องนิดนึงน่าจะไม่ยาก ที่ยากไม่ใช่เพราะการตัดนะคะ แต่เป็นพื้นที่ที่ทางลาดลงไป แล้วหญ้าคือสูงมาก ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร แต่ค่อยๆตัดไป เดี๋ยวก็ชิน หันไปดูป๊าป๊าตอนนี้ก็น่าจะฉีดยาหญ้าเสร็จแล้ว เรามาเปลี่ยนอุปกรณ์กันค่ะ ให้ป๊าป๊าใช้เครื่องตัดหญ้าตัวใหญ่จะดีกว่า ส่วนเราไปลุยเครื่องตัวเล็กกันต่อ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเรามีหน้าที่อะไรบ้าง รอบนี้ตั้งใจทำแบบจริงจังสุดๆ หน้าที่หลักเลยก็คือตัดหญ้ารอบโคนแล้วก็เกลี่ยให้สะอาด อย่างต้นนี้ดูจากสภาพแล้วคือรกมาก แบบนี้ไม่ดีแน่ เดี๋ยวจะโดนเจ้านักหญ้ากิน หลังจากที่ตัดแล้วก็เกลี่ยรอบโคนแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากที่โดนหญ้ารุมตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลย สวนไหนมีปัญหานากหญ้าบ้างคะ เจ้าตัวนี้ร้ายกาจมาก บางทีก็กินไปครึ่งต้น บางต้นก็กินจนต้นล้มตายไปเลย แต่มากี่ทีก็ไม่เคยเจอตัวเลยนะคะ หลบเก่งจริงๆ พูดยังไม่ทันขาดคำต้นนี้ก็โดนกินค่ะ แผลยังสดๆ ยังมีรอยขี้ฟันเจ้านากอยู่ มันจะแทะไว้แบบนี้แล้วค่อยๆมาแทะเรื่อยๆจนต้นล้มตาย นี่ถ้ามาไม่ทันต้นนี้ตายแน่นอน ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำหน่อยค่ะ จะจัดการกับเจ้านากหญ้ายังไง รอบที่แล้วโดนกินไป 30 กว่าต้นต้องลงปลูกใหม่ ตอนนี้ต้นที่ลงปลูกใหม่ก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้ว เพราะตอนที่ลงปลูกดันปลูกตอนหน้าร้อน น้องไม่มีน้ำให้เจริญเติบโตเลย แต่น้องสู้ชีวิตมาก ตอนนี้แตกยอดออกมาครั้งนี้จะตั้งใจดูแลให้เป็นอย่างดี จะบอกว่าใน 1 ปีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท ส่วนใหญ่จะเป็นค่าจ้างตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย ช่วง 6 เดือนแรกคือใส่ปุ๋ยครบทุกเดือน แต่เดือนต่อๆมาเริ่มห่างๆแล้วค่ะ เดือนเว้นเดือนเดือนเว้น 2 เดือนบ้าง เนื่องจากทุนทรัพย์หมดค่ะ ในพื้นที่ 20 ไร่ปลูกได้ประมาณ 375 ต้น ทำเองไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าไม่ทำเองบ้างเลย ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะมากๆ แต่ผ่านไป 1 ปี เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ มีพลังในการตัดหญ้าขึ้นเยอะเลย นี่ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลใส่ปุ๋ยยังโตได้ขนาดนี้ สำหรับเราคือเกินคาดมาก บางต้นเริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้วค่ะทุกคน รู้สึกมีกำลังใจสุดๆ วันนี้ตัดได้2แถวก็เริ่มมืดแล้ว จะมาตัดได้ก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เพราะวันธรรมดาต้องวิ่งรับส่งเด็กๆไปโรงเรียน ได้อาทิตย์ละ4แถวก็ยังดีค่ะ แล้วจะมารีวิวสวนปาล์มน้อยๆของฮีโร่ฟาร์มให้ดูกันอีกนะคะ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะ บ๊ายบาย